2,860 บาทจากร้าน CFF Thailand นะครับ นี่คือ CIVIVI 801E นะครับ C801E ชื่อรุ่นคือ Baklash นะครับ หรือว่า Baklash นะครับ ก็แล้วแต่จะออกเสียงว่าอาจจะออก BA ก็คือ bar แล้ว KLASH ก็คือ Clash Baklash หรือจะออกเสียงอ่านว่า Baklash นะครับ Baklash ก็ได้นะครับ Black Ebony Wood Handle นะครับ Black Color Stainless Steel Liner 9cr18MoV Blade Satin Finish นะครับผม 2,860 ลิงก์ราคารายละเอียดสเปค อ่านใต้คลิปที่ description อยากซื้ออยากได้กดไปซื้อกันเองได้เลย Civivi เป็นแบรนด์น้องของ WE นะครับ มาพร้อมกระเป๋าที่เล็กลงนะครับ แล้วก็มีตัวมีดมาพร้อมกับ info card สารดูดความชื้น แล้วก็ผ้าเช็ดมีด ซึ่ง Civivi เขาจะให้ผ้ามาเป็นสีเทาครีมแบบนี้ บางทีก็เป็นเขียวนะครับ ส่วน WE จะเป็นสีเนื้อนะครับ ซึ่งก็ผ้าเนื้อดีเช็ดมีดได้ดีเลยนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม มีดเล่มนี้มีความพิเศษยังไงนะ ก็ด้ามนะครับเป็นไม้จริงนะครับ ไม้จริงที่ผ่านการทำ stabilize แล้ว สวยมากเลยนะครับเล่มนี้อ่ะโอเค มาชั่งน้ำหนักกันดู 103 นะครับ 102 103 ขยับไปมา เพราะว่าในห้องนี้มีลมพัดนะครับ 100 กรัมบวกนิดๆบวกลบนิดๆนะครับ ความยาวเมื่อพับอยู่ หัวท้ายนะครับ อยู่ที่ 4.6 นิ้วนะครับ 11.8 เซนติเมตร มีดเมื่อกางออกมาพร้อมใช้งานนะครับ 8 นิ้วพอดีเลยนะ 8.1 นะ 8 นิ้ว ถ้าเป็นเซนคือ 20.4 เซนติเมตรนะครับ และใบความยาวอยู่ที่ 3.49 นิ้วนะครับ เกือบ 3.5 นิ้วเลย 8.7 เซนติเมตรนะครับ กับน้ำหนัก 100 กรัมหน่อยๆ 102 กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้หนักนะ แล้วก็เป็นมีดอยู่ในคลาส everyday carry ได้สบายๆนะครับ คือพกพาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เจ้ารุ่นนี้นะครับ 801E เนี่ย C801E เนี่ย ผมเดาว่าน่าจะมีเวอร์ชันที่เป็นวัสดุด้ามอื่นด้วย อย่างเช่น Micarta G10 หรือว่าเป็นวัสดุอันอื่นนะครับ แต่ตัวนี้ที่นำมารีวิวจากร้าน CFF ก็เป็นวัสดุไม้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นด้าม Ebony นะครับ Ebony ก็คือไม้ตระกูลเนื้อแข็งที่มีลักษณะสีดำเข้มหรือว่าน้ำตาลเข้มนะครับ แบบนี้นะครับ โดยจะมีลายหรือไม่มีลายก็แล้วแต่ส่วนของไม้ที่นำมาใช้นะครับ แล้วก็ Ebony เองยังถูกนำไปใช้ในงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ เครื่องดนตรีเครื่องเรือน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ จุดเด่นคือแข็งมีสีที่เข้มนะครับ แล้ว Ebony เองก็จะเป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยอย่างเช่นมะริดมะพลับนะครับ หรือว่าพวกตะโกอะไรพวกนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ specific ว่าเป็นชนิดนั้นซะทีเดียวนะครับ ระบบการช่วยกางก็ใช้ flipper tab เท่านั้นนะครับ เล่มนี้ไม่มี disc ไม่มีรูไม่มีอะไรช่วยกางเลยใช้แค่ flipper tab ด้านหลังนะครับเขี่ยขึ้นมาแบบนี้ก็กางเลยนะครับ แล้วก็การกางเนี่ยเปิดออกมาเร็วเพราะว่าจุดหมุนเป็น ceramic ball bearing ซึ่งทำให้มีดเปิดได้ เร็วแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยนะครับ ส่วนใบเล่มนี้เป็น clip point นะครับ คือจะเห็นว่าหลังของตัวด้ามมีดจะมี jimping ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถจะวางพักนิ้วในลักษณะอิริยาบถแบบนี้ได้สะดวกสบาย แล้วก็ jimping ใช้งานได้ดีด้วยนะ สะดุดดูดมือดี แต่ไม่คมจนกระดากมือนะครับ สันมีดด้านบนจะมีการปาดลดความหนานะครับ ความหนา ให้มันเอียงลงนะ ให้มีดดูเพรียวขึ้น แล้วก็ปลายมีดจะเป็นลักษณะคือปุ๊บแล้วคลิปออกเลยนะครับ บางคนบอกเป็น drop แต่ผมว่าเป็นคลิปมากกว่าเนาะ คือคลิปออกเลยนะครับ แหลมก็ออกแนวเป็นมีด EDC กึ่งๆ แบบทรง hunting นิดๆนะครับ ดูทำให้ปลายดูเรียวแหลมขึ้น แล้วการขัดคมเจียใบเล่มนี้นะครับ เท่าที่สังเกตดูจะเป็น hollow grind นะครับ ก็จะเว้าข้างๆ เล็กน้อยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผิวก็เป็นซาตินทำให้เช็ดล้างทำความสะอาดดูแลง่าย แล้วก็มีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ ซาตินก็จะเป็นเส้นขนๆขีดๆอย่างนี้นะครับ บางคนชอบ stone wash แต่ซาตินก็ดูหรูดีนะ saber line ทำได้เฉียบมากๆนะครับผม ส่วนวัสดุผลิตใบเป็น stainless steel นะครับเกรด ซึ่งข้างใบตรงนี้จะบอกไว้นะครับว่าเป็น 9Cr18MoV นะครับ 9Cr คือเป็นส่วนที่มีคาร์บอนนะครับสูงเป็น High Carbon Stainless Steel นะครับ 0.9% แล้วก็ 18 คือโครเมียม 18% MOV คือโมลิบเดเนียมนะครับ แล้วก็วานาเดียมนะครับโมลิบเดเนียมก็เพิ่มความยืดหยุ่น วานาเดียมก็เพิ่มการต้านทานการเสียดสีที่สูงขึ้นนะครับผม ก็คือ เป็น stainless steel ที่คาร์บอนสูงนะครับ เปรียบเทียบใกล้เคียง น่าจะประมาณ AUS 10A หรือว่าจะเป็น 14C28N หรือว่าเป็น VG10 อะไรพวกนั้นนะครับ น่าจะเป็นคลาสประมาณนั้น แต่คุณสมบัติจริงๆ ไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะ แค่ เทียบเทียบนะครับ โดย 9Cr18MoV นี่ก็เป็นโลหะของประเทศจีนผลิตนะครับ เป็นสูตรเคมีที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหน้าจะมี finger choil ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะจับ choke front แบบนี้นะครับ ในกรณีที่ใช้งานมีดเป็น มีดใช้งาน craft อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหลาๆอะไร หรือว่าจะทำอะไรสักอย่างที่มันปราณีตก็สามารถที่จะจับ มาด้านหน้าในลักษณะนี้ได้ ส่วนตรงนี้จะมี finger guard ซึ่งตรงนี้แหละเป็นพื้นที่ที่ใช้ ทำงานเป็น flipper tab นะครับ พอพับกลับมันจะเป็น flipper tab ด้านหลัง แล้วก็ดันแบบนี้ก็จะทำให้มีดกางออกมาพร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้าง liner ด้านในเป็น stainless steel liner สีดำทำด้วยสเตนเลส เจาะ skeletonize ลดน้ำหนักมา แล้วโครงสร้างการทำงานของ lock bar ก็คือ ดันดีดขึ้นมาขวางใต้โคนใบมีดในลักษณะนี้นะครับ จะเก็บกลับก็แค่ดันตัว lock bar ให้อ้าออก จากนั้นก็นำใบมีดกลับโดยจุดหมุนก็เป็นสแตนเลสจุดหมุน เป็น ceramic ball bearing นะครับ แล้วก็ contact ตัวล็อกก็เป็น stainless steel ที่คอยล็อกให้มีดมีความปลอดภัยแน่นหนา blade play ซ้ายขวา ไม่มีบนล่างไม่มีนะครับ แน่นหนาดีนะซาตินก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง ก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็การต้านทานสนิมของเจ้า 9Cr18MoV ก็ทำได้ดีครับใช้งานกับ ผลไม้นะครับ หั่นมะนาวหั่นมะเขือเทศแล้วก็เช็ดล้างอะไรก็ไม่เป็นสนิมง่ายๆนะครับ ส่วนตัวของด้ามนะครับที่เป็นด้ามจับเนี่ย ที่ต่างประเทศหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า scale scale ที่แปลว่าเกล็ดแปลว่า ตาชั่งนะมันแปลได้หลายอย่างสเกลแปลว่าตราชั่งก็ได้ถ้าเป็นคำนาม หรือแปลว่าเกล็ดปลาก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้หมายถึงไอตัวที่มาแปะ หรือบางคนเรียกว่า slap slap ก็คือที่แปลว่าตบนะครับแปลว่าแปะตบเข้าไป บางคนเรียกว่า grip handle อะไรก็ว่าไปนะครับ เรียกได้หลายอย่างเลย grip ก็คือจับนะการจับ handle คือด้ามถืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นวัสดุไม้ธรรมชาติ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าตัวนี้เป็น ebony ebony ก็คือเป็นไม้ตระกูล persimmon ก็คือพลับนะครับลูกพลับเคยเห็นไหมส้มๆ ลูกส้มๆ หั่นออกมาแล้วเป็นหวานๆนะครับนั่นนะครับ ก็คือมันจะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ebony ก็เป็นหนึ่งใน พลับตระกูลพลับนะพลับคือ persimmon เนาะถัดมาจากพลับก็จะเป็น มี ebony นะครับมัน ebony Marlboro ebony black and white ebony อะไรพวกนี้ตัวนี้น่าจะเป็น black ebony นะครับ ก็จะมีสีลักษณะที่ค่อนข้างมืดดำนะเห็นไหม ดำแล้วก็จะมีร่อง crack นะครับของผิวไม้ตามธรรมชาติเลย ไม้นี้เขานำไปทำ stabilize ก่อนด้วยนะ คือเอาไปดูดความชื้นและน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ใช้สารเคมี ในการถนอมทำให้ไม้มีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ลดอาการผุเปื่อยแตกร้าวบิดงอได้มากขึ้น แต่รอยร่องพวกนี้คือเป็นร่องปกตินะเขาก็จะขัดขึ้นมา แล้วก็ใช้เครื่อง CNC work ให้เป็น ลวดลายนะครับกันลื่นมา จะมีการปาดลดความหนาลงนะสกู๊ปออกทำให้ด้ามมัน รู้สึกว่ามันจับถนัดขึ้นนะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่มีก็จะเป็นสีดำ spacer ตรงนี้จะเป็นไนลอนนะครับ เป็น G10 หรือเป็นไนลอนไม่รู้นะ ถ้าเป็นไมคาต้าอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทำมาตามนี้ สกรูก็สีดำหมด คลิปเป็นสแตนเลสแบบ tip up carry ด้านขวาค่อนข้าง deep เลยนะ แล้วก็สามารถจะย้ายด้านได้ด้วยการถอดสกรู 2 ตัวนี้ออก แล้วย้ายคลิปมาฝั่งนี้แทนได้นะครับ ถ้าต้องการ มีรู lanyard ร้อยเชือกขนาดใหญ่อยู่ตรงท้ายนะครับทำให้ร้อยเชือกหรือว่า bead สวยๆได้ด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบในการพกพาลักษณะนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะนำ bead อะไรมาห้อยได้นะครับ ส่วนด้ามจะเป็นส่วนที่หลังตรงเจาะช่องให้เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย liner ด้านในไม่มี เขาเรียกว่า เจาะช่องนะครับ ลดน้ำหนักนะทำให้ไม่มีปัญหาในการเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ สะดวกดีจับก็จับแบบนี้ได้นะครับ สะดวกดี การพับกลับก็ดัน lock bar ให้อ้าออกแล้วพับกลับแบบนี้นะครับ ท้ายก็ปาดๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดก็ เขียวแค่นี้จับอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการกลับด้าน reverse ก็ถือว่าทำได้ น้ำหนักก็ดี แล้วก็ท้ายก็สามารถจะจับ ice pick grip นะครับ แบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ Civivi นะครับ ชื่อรุ่น Baklash นะครับ หรือว่า Baklash นะ Baklash นะครับ C801 Echo นะ 801E 2,860 บาท ไม้แท้ๆเลยนะครับ Ebony Ebony เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ แข็งแบบแข็งแข็งเลยเนาะ แล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับ แต่ละเล่มเนี่ยจะมีสีไม่เหมือนกัน บางเล่มก็ดำกว่านี้ บางเล่มก็มีน้ำตาลปนนะ เล่มนี้ยังจะเห็นว่าตรงท้ายจะมีน้ำตาลปนมาบ้างนะครับ เพราะเป็น feeling ธรรมชาติจับแล้วก็รู้สึกแบบ ทรงคุณค่ามากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิว มีดน่าสนใจสนใจให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณ คอมเมนต์กันได้อย่างสุภาพ แสดงความเห็นกันได้เลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist WE9 และ CVV ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.